เอาบ่เอาบ่เอาบ่เอา
เอาหนัง
ไม่จ้า
เอาหนังหนู
ไม่เอา จะนอนแบบนี้ดีกว่า
นี่แต่
โอเคเงินโอเค Yes okay ส่งนี้ดีแกเรื่อยๆค่ะ
ขอให้ดูนอนดีตาตุนไว้
Yeah
ไม่รู้เก่ง
you good Yeah เสร็จแล้วนะคะสุดเก่ง See you again to next month หลานฉัน
ไม่รู้หรอก
ไม่บังกับบังตัว เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะฮะหลานก็ปิดโทรหัสแล้วนะฮะหลานบอกไม่ให้เบิ่งนะฮะ
ไอ้เด็กจี
เข้าท่าเลยนะ
ไอ้เด็กจี ฮะ เรียนมาเรียนอย่างว่าแต่อย่าบังเอาบังเอาบัง
ไม่ดูมันนางไม่ให้ดูหรอก
ฮะ
ถ้านางพิเศษ
ไม่แต่
มันนางจะดูจากแก้ว
ฮะ
ก็ใส่กับแย่
ไม่ตัดแจ้ไม่แต่บอกไม่ตัดแจ้ไม่แต่
แก้อยู่ไหนลูก
ทางนี้
ไม่แต่
นอนในนี้
เออหวะ
นี่กับแก้
แก้
แต่
มันนางเคย
ไอ้ไหนเอานม ตรงไหนว่าเอานมจริงนะฮะนมไม่แต่ นมไม่แต่
ที่ทำไม่ดูจากเพื่อน
ไปย่างไปเอาอยู่ตรงนั้นแหละสาวคนนี้
เปิดมันนางเปิดจากแก้ให้หน่อย
ได้สามนิ้วหน่อยดูมันเดียว
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะคุณลูกค่ะ ได้ลมๆนะคะ
เอาไหนเลย
ได้ค่ะ
มันนางเอาให้หน่อย
ฮะ
ป้าไปหาเงินวางให้ป้าเหมียวกันเนี่ย
หนูเอาหนูเออ ได้จิตนี่อันนี้หนังอะไรน่ะ ฮะ ได้จีไม่แต่ มึง ได้จีไม่แต่บอกลูกได้จีนี่ ฮะ
ไม่ให้
นี่หนังไหนบ้างลูก
ไม่ให้ดู
ไม่ได้
นี่
งานดีอะ ไม่ได้เรื่อง เรียนไหม
อ่ะ
เรียนไหมหนูเรียนไหมไปเรียนไป เรียนไหมเรียนไหม เรียนไหม
อะไร
ลอยแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ต้าเอ๋นะพี่ปลาส้มนะคะ พี่ชิปแบมบอแล้วก็ขอบคุณแบงด้วยนะคะตัดผมตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมัวแต่เล่นอยู่จริงๆแต่อยู่ประมาณที่30 นาทีพอดีมัวแต่เล่นเต้นอยู่ม่วนอยู่นะคะ ก็เลยแบบว่าช้าไปนิดนึงนะคะอาจจะ control ในการตัดผมอยู่ที่ ประมาณไม่เกิน 40 นาทีนะคะในราคา 40 บาท แต่ถ้าเกิดเป็นทรงผมนักเรียนก็จะ control อยู่ที่ 30 นาทีในราคา 30 บาทนะคะก็ถ้าเป็นทรงอื่นก็จะ เกาทรงใหม่เนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลานาน ก็ขึ้นอยู่กับทรงผมนะคะ40 30 30 40 50 60ไม่ถึง100สักทีตัดผมนะคะโอเคนะคะสำหรับการตัดผมในครั้งนี้ เนื่องจากลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าที่มาตัดผมบ่อย ตัดผมประจำตัดผมที่ร้านประจำตั้งแต่เปิดร้านมานะคะ เราจะค่อนข้างรู้ผม รู้ทิศทางของผมทรงเดิม เราก็จะตัดง่ายทิศทางของผม เข้าใจผมและรู้ใจลูกค้า รู้จักลูกค้า ก็จะเป็นการ ตัดผมที่ happy นะคะก็คือเราไม่ได้ซีเรียสในการตัดผมนะคะ ผมตัดออกมาเป็นทรงเดิมนะคะสั้นกว่าเดิมแค่นั้นเองนะคะ ตัดผมของลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็ เป็นทรงหนึ่งนะคะที่ มีคนตัดบ่อยในร้านนะคะนอกเหนือจากตัดผมนักเรียนนะคะก็จะพยายามพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะคะ ผิดพลาดประการใดบกพร่องประการไหนก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมในที่นี้ด้วยนะคะ ติชมหรือคอมเมนต์มาแนะนำได้นะคะ หรือจะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ก็ตามช่องทางเลยค่ะสำหรับรายนี้ต้องลาทุกคนไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในรายงานเนาะแต่ว่าวันนี้ผมสวย อยากรู้ว่าผมสวยทำยังไง สอบถามได้นะคะ อยากรู้ว่าผมสวยทำยังไงสอบถามได้นะคะแต่ว่าสวยจริงอยู่ทรงมากเลยวันนี้ทั้งวัน วันนี้ทั้งวันเชื่อไหมว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยปล่อยผม ไม่ว่าจะตัดผมหรือว่าทำงานบ้าน แต่วันนี้ปล่อยทั้งวัน แม้แต่ออกไปข้างนอกนะคะปล่อยอย่างนี้ทั้งวันเลยแล้วปล่อยอย่างนี้เลยแล้วเขาก็ไม่ค่อยพันกันนะทุกคนเนี่ยจะไม่ค่อยพันกันยังไม่ได้หวีเลยนะตั้งแต่เช้ายังไม่ได้หวีเลยตั้งแต่เช้านะ ไม่ค่อยพันกัน และจะบอกว่าไม่ได้หวีตั้งแต่เช้าแล้วแล้วก็ทำกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวนะคะ แต่ผมก็ยังสวย อยู่ทรงนะคะ อยากรู้ว่าทำยังไง